เมาสูงค่ะพี่ดอกประเทศอะไรตัวกันดังของรายการเสียนไป ลอยจากเมืองใหญ่ เชียงกำหนึ่ง เมื่อได้มาเบ็ด นาซึก ปางตึกเงาลายเมืองหนองลายขาทุ่งกุนเหงเจอไหน วันล่าสุดเราข่าวกัน ลองไดฟรีดอมได้ละแล้วเตรียมโพสต์ต่างลองตั้ง SSPP จุมวันให้ อันไลโฮมตะปองจูเสมายื้อของเสียวขึ้นถึงใดตีกุ้งยื้อทุ่งลอยติ่งจะได้ ตีเลยว่าเมื่อวันที่สิบสามซึกโคลายเวียดเวียง หิบมีดยามป่นดีและจุมวันให้ มีลองลู่ตกซุมหนำ กุยกาเจืออันหมัดเจ็บเจือนันแต่ไล่เอามายดยาตัวไว้ตีลอยได้เลี้ยง ปีดาวข้าก็ติแลนไต้หลอดเลียว เตรียมโพสต์ต่างเป็นที่เยียวยาลีงาม เมื่อไหน หลายก็หลายคน ลองตั้งอันไรยอมซึกอ่ำใครตึกอันเปลี่ยนได้หนังกัน ป้อเปลี่ยนเช่นนั้นก็ ปองว่าซึกหานในโคเขียวมีลองป่องใจหรือจื้อจัด คู่ว่าจุ่มเหลอเป็นคาลิบจุ่มเหลอเฮียตาเพียนลิ้นเต้เต้เอลองใน ปีดาจาคือเมืองสันลอย ตีวันให้นั่นเมื่อได้ออกข้าวตั้งอย่างสู่จูไล่คาเมืองหนอง กวนหลง ผู้กวนดับกองดับเพ อำลาดว่าตีกว่ายื้อของสีเอาขึ้นถึงได้ ลาดว่าตีมาตรงหนึ่งกานั่นกุยกุยกาเฮียนศึกสิได้ตึก เผือหู้มาซ้ำเป็นโคลายแลเป็นคนใต้หนังกัน กอบไหลโคเขียวอันว่างเคิงอันยอมซึกยุกมือขึ้นเจรันป่องใจ เสียได้เข้าห่มของเสียวขึ้นจึงได้ อะไรกูก็เลยได้ตัวเข่าไต้หลอดเลี้ยวเป็นเดียวยาปีนอนั่นแหละ อันมาเจ็บ เจนั่นก็ถึงหงยาลอยใต้เลียงขี่ขาลีงามอำไลนองตาไม่เจออีสัง เจินเป็นเจอคือพี่น้อง ซื้อหันโคเขียวอันเข้าห่มของเสียวขึ้นจึงได้ห่านมาเจ็บผ้า เจไนก็ เต อำไลนองตา เตยุ่มยามาภาวะลูกเกาหลานหอดถึงไว้เงาจึงลอยใต้เลียงหลอดเพเขียนเยาเอ หลานเปิ้นหลานเฮาคือเฮาก็เหมือนกันปีนอทั้งหลาย พอถึงกว่าในมือของเสียวขึ้นถึงใต้เนี่ยเขาลุ่มลาด้วยถึง อันไหนอ่ำเหมือนหมองว่านให้เหมือนนังเมืองกึ่งจะได้ยอมซึกเย้ายังเอากองตึกได้ยื้อใส่ในลูกแท่นเทียงลูกก่อนอันนั้นได้เป็นจุ่มจนย่าวันย่าเมืองเลืองจึงอันนั้นถูกดีมีนะเมืองคงกาโคเขียวเขาได้ไรยอมซึกเขาก็มังเฮาหาหันนี่นะ ก้วยของเสียวขึ้นจึงได้สม่ำเป็นเช่นนั้นอำไรยานาซึกเนซึกสิมกายังเอามายาดีเงางุนของเสียวขึ้นจึงได้ลอยได้เลี้ยงยังจ้างทบผู้ใหญ่ก็หนงลองอันได้เลยติกันเทียงรู้ก่อนจ้างมีลองซาลาเลยซับแดงนี่ตีกว่าตีเตตีป่อตีเป็นตีมาจือในปีนออะไรอะไรก็ต่อไต่แค่นี้กันปอดอนตัวหนึ่งว่าแต่ละเดียวลาดนี้ลองตั้งอันซื้อหันอีกภูมิจันในโคเขียววันให้เข้าห่มของเสียวคือจึงได้เยอะก็หอดถึงดีลอยได้เลี้ยงกันไม่เฮาขามาอุกันลองคือหมินซึ่งมันสานทุนลายขาหน้านำนั่นได้ข้าวยามสิบเอ็ดโมงไปต่อถึงยามติ่งวันเฮอหมินปั่นเรียบกลางอุ่นหายแสงลายขาเป็นเฮอหมินเจ็ดเฮอหมินสู้อันซื้อบาดีรัสเซียมินกว่ามินมาตีขึงลายเหลอจึงหือกวนเมืองก็ตกใจตีเปลี่ยนมานาซึกปางตึกเทียงอยู่ให้ลองตีเฮสังแลมานตึกซานแก้มไม่ล่ะเทียงผายเทียงตั้งกวนเมืองก็ไม่ใจว่าซึกโคเขียวได้ซึกมาดีห่มกันยื้อของเสียวขึ้นจึงได้ย้อนมานมาอยู่ไว้ดังนำผู้พระธรรมยาก็วงกลางเมืองหนองไร่ค่ะมังตีมีมานไว้มาเลโคเขียวเขาอุกันอำหู้เขาจอยห่างกันวันมือได้จางเฮียนซึกสิได้ปัดตึกของเสียวขึ้นจึงได้เทียงกำหนึ่งเออเฮ้อหมินก็ซ้ำหมินจอยเหนือกลางหาวอะไรก็เลยไม่ใจปีดอกหูปัญญานั่นไหลไอ้มองตองตัวในก็ล่ามไหลใจมันเหมือนหนังโคเขียวก็ล่ามไหลนอนรับอยู่ลีๆนี่ก็หลีใกล้มางอยกันกอบนั้นปีน้องหูปัญญาทั้งหลายมาเลโคเขียวโคเขียวเลมันมันเหมือนปีน้องเลยกวนจื้อคือเหลียวกันเปียดรู้ก่อนพอเขาขาดด้วยลำน้ำยักมือเสียแลเหลียนกินเข้ากวนเมืองได้หลายสิบปีเมืองเต็มมือเข้าไปเกิดเมื่อเหลียวได้มันงาเงื่อมงาเงื่อมใครให้สังเทศคือหมินก็ขึ้นเนื้อใกล้เมื่อไกลไล่คาเส้นในก็มินกว่ามินมาของเสียวขึ้นจึงได้ เอส พี พี จุงบ้านไทย คืออย่าไปพิดกันคืออย่าไปตึกกันในปีมองมันตีใครว่าจึงนั้นไต้มูโคลำตีว่านั่นนี่ ศพมันว่าสีตาใจหมองมันได้ใครละว่าเอากันตายเลยยื้อกันตายเลยโนดปันกันเลยโคเขียวโคลายอำลูเหลือเผอสองคือพี่น้องในสุขสัก ซึ่งมันจังว่าจึงนั้นนะ ลองตีมาลึกๆลับๆปีน้องทั้งหลาย ก้อย จุ่มวานไทย กลางอุ่น หายเสียง อำเลือสีตัวยาวเนี่ยอันนี้ให้คนเมืองป่องใจ ข่าวเสียนป้ายลอยจากเมืองยายเตียดโตยก็แน่นอน อำปากปื้อเส้นสีได้ ข่าวหลายหลายดีหลายหน หลายด้านหลายผ่านกับไก่ล่องนาซึกปางตึกแลจุ่มหักหลังเจือจานมือนังวันให้ ไล่ถอยถอนออกกลางอุ่นหายเสียงเย้าหยากุ้ยน่ะเขาเมื่ออยู่ไว้หรือเสียงดัง ลายค่ะ เมืองนอก ปอคานับเตียวหมักล่างขึ้นกว่า หมักมงเสียมห้า ปีดอกทั้งหลาย ถึงกว่าลัง วันใหม่ห้าหูตื้อห้าจะไล่ขุมห้าจะไล่ลอยห้า เออจื้อใน กวนแล้วปืนตีว่ายังหันหมองโนกเขียวแลซึกมัน ไปกว่าไปมายังก็สร้าง จอมกันอยู่ มองวันให้ได้มันดีถอยได้ๆมันก็มันถอย เหมือนมันเขียนไว้เสียนด้านกาอันไหนอำนั้นก็ตาเกาหลีโต้ต่าง หงตมหงยาเส้นไหนเสได็ส่งกว่าตั้งนั้นตั้งไหนป้อมยี่เสียนดังกาเกาเต กว่าตั้งเลยล่ะอันมาลู่มาซุ่มตึกของเสียขึ้นได้ซุ่มเปียดหลายๆกุยเออ เอที่สุดน้ำเมียดมันก็ทำมันในเส้นตั้งเมืองหนองไร่คากา วันให้ดีแค่ละจึงนั้น เฮาคาก็ไปหู้ปีนอกหูปัญญาทั้งหลาย ปีนอกเฮาเจนอยู่ดังหายเสียงกลางอุ่น ไกลนั้นไหนเขาถอยเอา เขามาอยู่หิมตางกาเมืองหนองไร่ค่ะ กุ้ยกามือไกลในตีมาปอกหูมีเนี่ย กวนเอาปืนตีลาดมาตีไล่กา เสียงหมากเตียก เขาลาดว่าหมากนั่นเรียกป้อมเจอหมากปีกุยก็ได้เป็น เจ็ดสิบเก้า เสียงออกเยาก็เสียงเตียก กุยกาลื่นมาในเหมือนเสียงโคเขียวลำจอมหลังไม่ก็รู้ ลำกว่าลำมาซ้ำกว่าผายาหมากจึงคือได้ไล่เหลอ กวนเมืองก่อมป่องใจที่โคเขียว เสียงข้างเสียงป้องปันนั่นกำนั่นก็เลยเอากามาโต้ต่างกันสิแล ออกกว่า กว่ายุดกว่ายา ตีกว่าน้ำวันป่างห้าน้ำเหลือห้าในเมื่อวานให้หือไปหู้ เจ็บ อาบนั้นก็ลู่กำเดียวห้า ไปแน่นอนกุ้ยกาก้นเมืองลาดว่าหิมวานเฮาในเต้ มองวานให้มาผ่าหมากโยอาบนั้นก็ย่างงูตอดถือ ปางตึกหลงซ้ำจะในเมื่อไอ้สางว่ากุ้ยกา ลาดไรว่าโคเขียวยากินนะเนี่ย เอาง่ายง่ายก็สิงกองเตียก กุ้ยกาเตียกเหมือนผ้าแมบ เตียกเย้าก็เย้าอะมันสืบถ้ามันยาวกะใครว่าเนี่ย มากอกโหมีปีนอกทั้งหลาย กวนเมืองในลาจึงนั่นนะ เขามาการยื้ออาซีเอห้าแล้วอาซีเอการยื้อห้าเพิ่นก็หู้น่ะซึกต่อซึกในลง โคเขียวว่ามักมันอาซีเป็นยันสู่ อยู่ๆว่าห้องเอาอูเขาปีเขาน้องเขามามัง ปุงเตียเข้าปีกันใต้เลยสังกันว่าเสียไปเมื่อยามสร้างร่างไว้ในรายการ ซุ่มเย่าก็ซุ่มมีอย่างนี้ปีนอกทั้งหลาย กุ้ยวางให้เลยตรงมันวนเหมือนกวนเลยวนเหมือนเฮาฮา ในกุ้ย ตีรายการใครล่ะ กำใน จุ่มหมองวานให้ เลียบตีปืดหน้าซึกอยู่หือในอยู่ที่ว่าซึกมัน ตีปันไฟเขียวมอกาหือ เตโตต่างแล้วนะกองกลางหมากมือจินยามอันลูลังโขลำห้ามึงหนองห้าตีปันเขากาหือ เจไหนได้ ป้อเสียงกองเตียกเสียงหมากหลังมวงกลางเมืองหนองไล่ไล่ค่ะ กองหักกองหุงทุ่งลอยติ่งมาลังวันจิงกลางอุ่นเจอในเทียงกำหนึ่งบ่ไหลก็ปองว่าซึกมัง ทอกคำปันเฮียง ดับปองจู่เฮยาเมืองลู่สิบกว่า ลอกเลียนมาในมันนำหนาพี่น้องทั้งหลาย ผ้าตรงได้ ยุ่มยามาใจใต้อันเกิดออกเมืองสันลอยในตียามนุ่งผ้าตรงกัน เอาดังในเฮ็ดดังนอกเอาดังนอกเฮ็ดดังในนี่ลอกเลียนมันวันเมื่อไรก็เป็นได้นะ อำจังว่าคารู้บ่หันอาชีเรายืดเลยไอ้กูหังอ่ะ ป้าหันโคเขียวก็ตบเลยไอ้เมื่อหลู่สังอาลาลาก็กังเขามีหมดโนดแล่ เปลี่ยนไรเออหยานมาแน่ เรื่องสุดมาได้เผยซุ่มล่ะ อันซุ่มได้เป็นเฮาโย อะไรได้เป็นปีมุนปีมองเขาได้ฮอกเก้สิได้ มีรางซื้อใจ เจ้าคือไหลงือเจ้าคือนั่นก็ตกเป็นเครื่องมือ เป็นคาลิบ เมื่อนางโคเขียวปันปืนยิบหยิบเงี้ยนใจกว่าตายดีเลยก็เลียนใส่เลียนหาจึงนั้นเอาไว้ เออลองให้พี่น้องทั้งหลาย สังกวนซึกหานวานให้ สังอีกภูมิจัง หมอป่องใจหมอว่นหมอทัศน์ หาลายเงื่องวี ผาดยันหยาดออกกว่า เมื่อนังเมื่อวันที่สิบสาม อันยอมซึกตีกุ้งยื้อทุ่งลอยติ่งเจอนั่น อันแต่เราเลี้ยวเตรียมโพสต์ต่างมือใน พอยอมซึกเสเข้าห้องของเสียวขึ้นจึงได้ยอมซึกเสียอ่ำใครติ๊กได้ต่อได้ เฮาว่าเป็นพี่น้องกัน ปองว่าอำลูทอมข้อสั่งสู้ถงลมพงหานสลอมตัวอำลูทอมข้อสั่ง กวนลมห่มหางวานให้ เข้ามาห่มได้ของเสียวขึ้นจึงได้เฮ็ดกันกว่าตาเฮาซื้อในติลีมอกกะหือเอ ปีน้องหลายจ้ามีก็ลีปกเมื่อมีข่าวให้ก็มีข่าวดีตามมาเป็นอย่างนั้นเอาไว้ อันนี้ก็ใครสร้างในพี่น้องปันเทียงว่า เมื่อในเสียงหมักแตก เสียงกองปัน เกี่ยวกันกำหนึ่งตีหมักกอกโอมีอำหัวเผอมา เฮ็ดตีโคเขียว ปีนอกทั้งหลาย กำในโคเขียวอยู่วงการเมืองหนองไร่ค่ะอันนี้ก็เปิงหนึ่ง สามารถให้พี่น้องค่ะหู้ อันเป็นกลางอุ่น ยาก็ให้เสียงมองวันให้ถอยยับ กำในมาด้วย ดังทุ่งกุนเหง ปลอดตอนหนึ่ง ปีนอกทั้งหลาย น้ำตอดน้ำเวียนกุนเหง ดังลอยงู อันของเสียวขึ้นจึงได้ ถอยถอนปัน อันโคเขียวหันว่าเจ้าซึกใจเหลียงปักเศร้าอยู่ที่ในเฮียงปากสามสิบ ไล่ถอยถอนออกในพื้นที่ปาตีอุบเซงกินเก่งโคเขียวลาจึงนั้นเอาไว้ สลอมต่อพงหานเย่าก็ คำหนึ่งผู้สืบคือขุนเขาก็เดียกโกเปิ้นยุ่มก็เอาวิดีโอซุ่มยกซุ่มยิกกองยกอันเปิ้นนำใจตื้อเจอนั่นจะได้มาโพสต์ต่างไว้ เขาเถียงแหง มานำไว้ สาปางเจอไหน ลำพืดพืดลำเพ่งเพ่งยกขึ้นเข่งขายโคได้มันใจ ลำดังในเขียวดังนอกปีนอกทั้งหลาย ลีอามไว้อันมาเถียมเฮียงเจอไหน ในเขียวเฮ้ย ใจฮะนอกเขียวเนื้อหลำ มุงนามาดัง ลอยงูสาปัง กุนเหง ตีมาปูดอตีมองว่านให้ กว่าลูกกว่าซุ่มกวยเป็นผีเนื้อป่าเนื้อเถื่อนซ้ำเปี่ยมลอยจื้อไหน ลื่นสุดมาเอาอูเขามาปักปักปักควักตีอยู่ติ๊กติ๊ก ลองในได้ลูกอ่อนว่วนก็ว่วนดันก้นหลงว่วนก็ว่วนไหลสังหมอหูพิษถูกแลเอาเจือจากเป็นดีดัง ตกลอกปืนเทียงเย้า ลาดอะไรกันไหน การหยานปืนเทียงเย้า มองนกเขียว เกิดมาในแต่เฮ็ดคาลีปืนกล้วยเย้า เฮยอมฮับ ปีนอนอะไร ปางจิกปุกลาลอยคน ถึงมาเมืองกึ่ง เมื่อยื้อกันเผยขึ้นเอาหูเรียก เลื่อนสุดเผยมาอยู่ สู้ถงลมสลอมต่ออ่ำนั้น พงหานก็ดีสู้ก็อย่าลิงอันเมืองลอยคอนเป็นซองปอก ก็เลยเผยก็ยอวันให้ลามา เผยอยู่วันมั้งเนี่ย ฮะ กุนปอนสนินทุ่งเยิงเมืองลางนาจิน ตีเจ้าเขียวผ้ามือซ้ายเจ้ายาซึกยามอยู่ไว้ โคเขียวมาลู่ซุ่มเอาก็หูแหลกกุ้ยวันมือไหนเผยมาปูด ลองเต้มันกุ้ยจ่องเฮายอมหับห้า ลองเต้มันกุ้ยจ่องเผยมาอยู่ ลองเต้มันกุ้ยจ่องเผยมาเอา ลองเต้มันโคเขียวเอาฮะเปิดมาปูดเอ เสือตายก็เสือเตียน เลียนตายก็อักหางปูเดอ ใครเปลี่ยนมาลายนั่นอันโคเขียวเฮ็ดปีนอนอะไร ก็ไหน มันดีกว่าปึงกันที่ไหน ลอยงูสาบปังน้ำตอด น้ำเวียงกุนเหง แถมมาแถมนอกเขียวเนื้อหลำ ลำพืดพืดลำพิงพิง หน้าขาวสลอดสลิดอ่ำมี ปุ่มเป็ดปุ่มปี ลำ เตี้ยเตี้ยว่าว่า เวกา มันดียืน่ะปีดอกทั้งหลายกวนเมืองลาดว่า ดักสิกมิ่งไม้ได้ SSPP เอส เอส เอ ปาร์ตี้เมาสูง เอส เอส เอ ดับสิบจึงได้เฮา กวนเสือหำเจ้าว่า เทียมยังนำไม่ฮะแน่ ไม่หานักกุนเฮงล่ะ ฮะ มาหา ปาเหี่ยวสุฮะ ซ้ำเดพิษใจ ก็มาเฮ็ดสังลาอันนี้สเตทจึงได้อะ ชาสเตท ปองว่าจริงได้ จริงได้ในเปิ้นในห้องว่าเมืองลายคาปังเปิ้นห้องว่าปัดปื้นจริงเมืองไหนอันนี้เป็นจริงได้ บ้านให้เอาเพิ่มมาอยู่ฮะ บ้านให้ขายกินดีละ อาบนั้นก็เอาหูกว่าเรียกตี ลอยหูงูนั้นก็ลอยงูน้ำตอดน้ำเวียนกุนเหงแน่ ปืนค่ากองหลายเล่า ค่าเงินมาหลายปากแสน เป็นเงินขี่ห้าเงินมา สู้ถงลมขุนเสียงคือได้ สือเท่าสือเทียน ลาดอีหนึ่งลูก สูไลสู้อะไรเนี่ย อันไรลู่ไรซุ่มเสียได้ไรเป็นผีเป้าป่าไม่ถึงคือเป็นลูกหลานคนเมืองได้เออมันหลีเนียงใจดีเนี่ย อ้วนลงกินเกี่ยวตะเป้กินโนปีนอทั้งหลายเขาจะไหนเป็นไว้ลายให้ ลองเถียมเฮียงกะตีเสียนไปเมืองมาล่ะ พอเขาถอยออกมาอยู่ฮะ ตอบไรกันเดี๋ยว มา มามองนกเขียว วันสองวันเปิ้นมาปุด เออ เสืออำไปตาย อีสังมาปุด ตอบพังกุยนะพี่น้องเฮา เมื่อไหร่ตรงตักกูก็เอาไว้อย่าลืมแชร์รายการ ลองตรงหนึ่งการซึกโคเขียวเมื่อสูงครับ